วันนี้จะมารีวิวมีดสองเล่มที่ผม ไว้พกทำงานนะครับในทุกๆวัน เป็นอุปกรณ์ EDC นะครับ สองเล่มนี้นะครับ
ในนี้ก็มีศพสิ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยนะครับผม ขวามือผมนะครับรุ่น civivi brazen นะครับ ใบมีด เหล็ก ดี สอง นะครับ ส่วนซ้ายมือผมก็คือ oknife รุ่น rubato นะครับ ทรงใบมีดเป็นทรงทันโตะนะครับผม แต่ตัว civivi ใบมันจะใหญ่กว่านะครับ ใบมันจะใหญ่กว่าส่วน oknife rubato ขนาดใบมีดจะเล็กกว่าแล้วก็เหล็กก็จะเป็น เหล็กของ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม นะครับผม ส่วนขนาดด้ามนะครับพอๆกัน ขนาดด้ามพอๆกันนะครับแต่ใบมีดของ civivi brazen จะใหญ่กว่านะครับ ดูแบบนี้ดูเรื่องเลยครับทรงใบมีดทันโตะนะครับ ส่วนระบบการเปิดปิดนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ตัว civivi จะเป็นระบบ Liner Lock คือแบบนี้นะครับ ส่วน oknife rubato จะเป็นระบบ Axis Lock นะครับ คืออย่างนี้ นี่นะครับ เป็นมีดที่ผมไว้ใช้ ทำงานในทุกๆวันนะครับ ก็ประมาณนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับคนที่ชอบมีดเหมือนผมนะครับ ทรงใบมีดทรงทันโตะนะครับแต่ตัวเหล็กไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ civivi brazen เหล็กใบมีด ดี สอง นะครับ ส่วน oknife rubato หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม นะครับตัวเหล็ก ตัวด้ามก็จะเป็นประกับ จี สิบ นะครับ
ผมเสียไม่น่ารอด
โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ